สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 16 ธันวานะครับ 67 นะครับ ก็มีลูกค้าจาก อำนาจเจริญนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม อยู่อำเภอเมืองเหรอครับ
เจริญพรบุญโยมพ่อโยมแม่
อยู่ปทุมราช
อ๋ออำเภอปทุมราชวงศานะครับ
เด้อ มันนี่เป็นการแห่
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
พระพุท
ก็ลูกค้ามา
ธรัตนาธรรมกถิพร้อมทั้งพระพุทธ
ซื้อนะครับเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับผม
ฐานะบุคคลพระผู้ฐานะบุคคลผู้ลูกนี่
เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ
ปัจเจกพระผู้สวัสดิ์ปัจเจกพระผู้สังฆวัต
เครื่องนี้ก็ จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับช่วงนี้
ปัจเจกพระผู้สยบปัจเจกพระผู้ใบกาป้องกันทั้งสี่วัด
ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ 12 ธันวาจนถึง 31 ธันวา
ร่วมเป็นทางการจังหวัด
67 นี้นะครับราคาเครื่อง
พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณของเราได้มีโอกาสเดินทางมา
ปกติ อยู่ 36,000 นะครับ
แห่ประชาสัมพันธ์บอกบุญของพ่อโยมแม่
ลดเหลืออยู่ 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาทไม่รวมส่งนะครับนี่ครับ
ให้ได้รู้ได้เห็นได้อนุโมทนาสาธุการนำกันนะแม่เด้อ
ลูกค้าจะเอาไปใส่รถไถดัดแปลงนะครับรถไถดัดแปลงนะครับผมนี่นะครับ
แต่ว่าจะมีเรื่องเราเห็นเรื่อง
เดี๋ยวชมสินค้านะครับ เดี๋ยวแกะออกมาจากลังนะครับ นี่ลูกค้ามารับเองนะครับ รับเองหน้าร้านนะครับ นี่รถลูกค้า
แต่ว่าโอกาสนี้ เปิดโอกาสให้โยมพ่อโยมแม่ที่กระดานเป็นสามโยม
นะครับ แกะออกมาจากลังนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ แพ็คซีลห่อมาให้อย่างดีนะครับ คาวาม่าครับ แกะเลยบัตร นี่เขาเฮ็ดมาใหม่นะครับนี่เขาเฮ็ด ไอชุดหัวใส่ไม้นำ อันเก่ายังบ่มีนะ อันนี้
เก่าเปื่อยเลย
อันเก่าเปื่อยต้องไปสาหัวใส่เอา ตัวนี้เขาเฮ็ดมาให้แล้วครับนี่ครับ ใส่แบตเตอรี่ได้เลยตัวนี้ แต่กุญแจอยู่ทางพุ่นครับ บางมาบางล็อตกุญแจก็อยู่หม่องนี้ อยู่หม่องนี้นะเป็นแผงหม่องนี้ บางล็อตก็อยู่ทางพุ่น งงๆเฮือน นี่นะครับ คาวาม่าครับ155ติดไดนะครับซื้อกุญแจรับประกัน2 ปีครับ กรอบไทย น้ำมันเครื่องเข้าไปเติม 2.5 ลิตรนะครับ เขาเขียนไว้อยู่ครับ
2.5 ลิตร
ครับ จะเติมใส่ทั้งหลังให้นะ อ๋อไปใส่รถไถดัดแปลงกันบ่ครับ
แม่นครับรถไถดัด
อยู่หันเขา ใส่กันหลายบ่ครับ
ก็ยังบ่ทันหลายอยู่ครับ
มีหม้องเฮ็ดบ่ครับอยู่หันครับ
อันนี้ บ่จักคือกันแต่ว่าตัวนี้ต่อขึ้นมาเองนะ
อ๋อต่อมาเองบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อเป็นไอ้ อิหยังเกาะเป็นร้านบ่ครับ
บ่ครับเฮ็ดใช้เองนะครับ
โอ้ใช่เองเลยวะ <laughs> โอ้แน่นอน
แม่น เฮ็ดใช้เอง
อ๋อครับครับ มีโครงการ
เคียงมันน้อยโพดตัวเก่าเคียงมันน้อยโพดครับ
มีโครงการสิเฮ็ดแบบเฮ็ดขายเฮ็ดหยังบ่ครับหรือว่าลองใช้เบิ่งก่อน
คันแม่นมีผู้สั่งก็สิเฮ็ดอยู่แต่ก็สิเฮ็ดใช้เบิ่งก่อนเองนะครับ
เออ ต้องเฮ็ดใช้เบิ่งซะก่อนครับมันโอเคก็ มันมีหม้องหนึ่งเขาเฮ็ดคือกันอยู่ คำมันแก้ววะ
ครับเฮ็ดเกีย
ครับมื้อนั้นเขามาซื้อเครื่องหยอดข้าวนำอยู่ เขาว่าเขาไปเฮ็ดให้ลูกค้าเอาไปต่อใส่โรตารี่ด้านหลังครับ ใส่ทางหลังให้ลูกค้า ส่วนมากปทุมราชก็เป็นใส่ซื้อมาซื้อใส่อีแตนหลายครับ
แต่ผู้ต่อยแต้มหลายอยู่ครับ
แม่นต่อยแตนบ่ครับ ใส่น้ำมันเครื่องกรองอากาศ โอเค
เราบ่ต้องเติมหลาย
บ่ต้องเติมหลายครับเติมส่ำนี่แหละครับ เติมไฟมีข้างในจักหน่อยครับ
เดี๋ยว
มันก็มีขีดบอกอยู่ครับ
เอานี่มาใส่
<laughs> บาดลืม <laughs> ตั้งอยู่ข้าง <laughs> เกือบบ่บอก
ค่าเดี๋ยวง่อย
อะไรวะ
บางเทื่อก็ลืม แต่ผมว่าเห็นผมก็ใส่ให้คือเก่า
นี่กันสนิมนะครับ เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่นะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยว กำลัง ต่อสายใส่หม้อนะครับใส่หม้อแบตนะครับ แน่นวะ ลูกค้าอยู่อำเภอปทุมราชวงศานะครับปทุมราชวงศาจังหวัด อำนาจเจริญนะครับห่างจากทางร้าน ก็ ถ้าอำนาจนี่ห่างจากร้านอยู่ประมาณ40โลนะครับ แต่ออกไปปทุมราชก็สัก20โลนะครับ สัก60โลได้นะครับลูกค้าอยู่ห่างจาก 60-70 เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับผม หน้าร้านครับ กงจักรการเกษตรนะครับ1997ครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับผม เปิดไฟนะบัตร เปิดไฟนะ บอกกัน บอกว่า เร่งให้มันเสมอนะ โอเคครับ แน่นบ่ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถลูกค้านะครับ ราคา เครื่องนี้ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมจากวันที่ 12 เดือนธันวานะครับ 12 ธันวานี้ถึง 31 นะครับ 31 ธันวานี้นะครับ ราคาปกติอยู่ 36,000 นะครับ 36,000 บาท แต่ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับผมนี่ครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับมีตั้งแต่ 110 120 140 155 180 นะครับ ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 นะครับ 062 754 5665 081 120 6955 นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ